ค่ะทำเสร็จแล้วก็มาเฉลยกันเนาะว่าถูกผิดยังไงกันบ้างนะคะ ถ้าถูกก็ใช้ปากกาแดงติ๊กถูกหน้าข้อไปนะคะ แบบนี้เนาะ แต่ถ้าผิดก็วงไว้แล้วกันนะคะ เราใช้ปากกาแดงเขียนแก้ไปนะนะข้อสามค่ะ She is a fast swimmer เธอเป็นนักว่ายน้ำที่เร็วนะคะ ก็จะเขียนได้เป็นเธอว่ายน้ำเลยค่ะ She swims fast เหมือนเดิมนะคะ เพราะไม่มี fastly เพราะ fast เป็นคำยกเว้นใช่ปะ well hard fast late well hard fast fast เป็นคำยกเว้นไม่เติม ly ก็เป็น she swim fast เหมือนเดิม ก็เป็นเธอว่ายน้ำอย่างรวดเร็วเนาะข้อสี่ Martin is a good cook Martin เป็นคนทำอาหาร
ที่ดี
ดีมากนะคะ ที่ดี ก็จะได้เป็น Martin cook เติม s ด้วยเนาะ Martin cooks good ก็ต้องเป็น
เวล
well นะคะโอเค well นี้มาขยายกริยาเนาะ cook เช่นกันกับ fast Martin cooks well Martin ทำอาหารได้อย่างดีนะคะ ไม่มี goodly เนาะต้องเปลี่ยนเป็น well ทำอาหารได้อย่างดี I'm a slow writer ฉันเป็นนักเขียนที่ช้า ก็จะได้เป็น I write เนาะ I write เติม s ไหมไม่เติมนะคะ อันนี้ มันเป็นกฎข้อบังคับค่ะ I U V they ถ้าประธานเป็น I U V they พหูพจน์กริยาไม่เติม s ค่ะ มันเป็นกฎ I U V they ถ้าเติม s ก็ใช้ปากกาแดงขีดค่าขีดกากบาท s ออกไปแล้วกันนะคะ ถ้าเป็น I write เนาะจำไว้ I U V they นะคะกริยาไม่เติม s นะคะ I U V they I write slow นะคะ slowly นั่นเองนะ I write slowly ก็แปลว่าฉันเขียน เขียนอย่างช้าๆเนาะมาขยายเขียน ข้อหกค่ะ She is a wonderful dancer เธอเป็นนักเต้นที่สวยมาก งดงามมาก ก็จะได้เป็น she dance she คนเดียวใช่ไหมคะ คราวนี้ he she it she คนเดียวก็ต้องเติม s เนาะ she dance ทำไงกับ wonderful คะ
Wonderfully ครับ
wonderfully โอ้เราก็เติม ly เข้าไป wonderfully ก็แปลว่าเธอเต้นรำอย่างสวยงามนะคะ อย่างสวยงามก็ขยายเต้นเนาะ เต้นอย่างสวยงาม ขยายกริยาเต้น ข้อเจ็ด Teddy is a hard worker Teddy เป็นคนงานนะ worker คนงาน เป็นคนงานที่ ขยันเนาะ hard Teddy เป็นคนงานที่ขยัน ก็ได้เป็น Teddy อะไรคะ Teddy
Work hard.
work hard work เติม s ด้วยเนาะเพราะ Teddy คนเดียว Teddy works hard เพราะไม่มี hardly นะคะ well hard fast late เนาะ well hard hard ไม่เติม ly เขาทำงานอย่างหนักนั่นเอง อย่างหนักนี่ก็มาขยายทำงานเนาะทำงานอย่างหนัก ข้อแปดค่ะ they aren't quick learner พวกเขาไม่ได้เป็นผู้ที่เรียนรู้ได้เร็ว ก็จะได้เป็น they อันนี้ประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะ ประโยคปฏิเสธ present simple ต้องใช้ do does เข้ามาช่วย ก็จะได้เป็น they don't นั่นเอง they don't learn quickly ค่ะ เนี่ยถูกไหม
ลืมไปลืมลืม don't ครับ
โอเคเขียนใช้ปากกาแดงเขียนไป They don't learn quickly พวกเขาไม่ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็วนะคะ quickly ก็มาขยาย don't learn เนาะ ไม่ได้เรียนรู้อย่างรวดเร็ว โอเค
ครับ
น่า อืม โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกข้อ ได้เท่าไหร่คะ
เออได้สี่ครับ
โอเค อ่า ต่อไป แบบฝึกหัดต่อไปขีดเส้นใต้คำตอบที่ถูกต้องค่ะ ขีดเส้นใต้เลย เลือกระหว่างสองคำ ฝั่งซ้ายคือ adjective ฝั่งขวาคือ adverb เนาะ พวกที่เป็น ly ก็ดูเอาค่ะว่าเอาอะไรดีถึงจะถูก เลือกคำไหนถึงจะเป็นประโยคที่ถูกต้อง อย่างข้อที่หนึ่ง he left the room เขาออกจากห้อง quiet หรือ quietly เงียบหรืออย่างเงียบๆ น่าจะเอาคำว่าเงียบอย่างเงียบๆไปขยายอะไรคะตรงนี้ อะไรเงียบ เขาออกจากห้องเนี่ย
เนี่ย
เขาออกจากห้อง
คุณครูครับ
ต้องไปขยายอะไรคะ
เออผมขอขอเข้าน้ำเลยครับ
ได้ค่ะ
น้องฟ้าที่ไหนครับ
โอเค he left the room เขาออกจากห้องเงียบหรือเขาออกจากห้องอย่างเงียบๆดีคะ
อืม
ฟังดูไหนมันน่าจะโอเคกว่ากัน
อย่างเงียบ
อย่างเงียบๆดีกว่าเนาะเขาออกจากห้องอย่างเงียบๆนะคะ ก็ตอบ quickly ไป อย่างเงียบๆ เพราะว่ามันจะได้มาขยายอะไรคะ อย่างเงียบๆ อะไรอย่างเงียบๆอะ
มันจะได้ขยายเอ่อออกจากห้อง
ออกเนาะ ขยายออก ขยายออกนะคะ เพราะออกเป็นกริยาเนาะ ออกเป็นการกระทำ แบบนี้ก็พยายามดูว่าคำนี้มันน่าจะไปขยายคำไหนนะคะ อันนี้น่าจะขยายออกจากดีกว่า ออกจากห้องเงียบๆ อย่างเงียบๆ ก็ดูค่ะว่าขยายกริยาหรือขยายคำนาม แค่นั้นแหละ ถ้าขยายกริยาแบบนี้ก็เป็น adverb เนาะ แต่ถ้าอยากค่ะ แต่ถ้าขยายคำนามก็เป็น
adjective
adjective นะคะ หรือถ้างงว่าไม่รู้จะขยายอะไรดี ดูกฎสามข้อค่ะ adjective อยู่ได้แค่สามที่ หน้าคำนาม หลัง verb to be แล้วก็หลัง linking verb แต่ถ้าไม่ใช่ ไม่มีสามตำแหน่งนี้ให้มันอยู่ แสดงว่าเป็น adjective ได้ปะ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ ก็ต้องเป็น adverb แทนนะคะ แค่นั้นแหละนะ อ่ะลองทำดูค่ะ adjective หรือ adverb ดี อ่ะเสร็จแล้วปากกาแดงเลยค่ะ เหมือนเดิมถูกก็ติ๊กถูก ถ้าถ้าไม่ถูกก็ ก็ใช้ปากกาแดงวงข้อที่ถูกแทนแล้วกันเนาะ ก็วงไปแล้วกัน แก้ในการวง ข้อสองค่ะ Jane works อะไรคะ
Work hard
hard ธรรมดาเนี่ยแหละเนาะ เพราะว่าไม่มี hardly ใช่ปะ well hard fast late นะคะ well hard hard ไม่เติม ly เจนทำงานอย่างหนัก hard เป็น adverb ในตัวเองอยู่แล้ว ข้อสามค่ะ he is a very อะไร man
ไนท์
nice man ดีมาก he is a very nice man เพราะ nice ตรงนี้ต้องมาขยายเลยคะ
ขยายเขาครับ
man ขยาย man ดิ โอเค ขยายเขาขยาย man คนเดียวกันแหละเนาะ เขาเป็นผู้ชายที่ดีนะคะ เป็นผู้ชายที่ดีมาก ข้อสี่ค่ะ the sun is shining
ไบลี่
ถูกต้อง brightly พระอาทิตย์กำลังส่องแสงอย่างสว่างเนาะ อย่างสว่างมาขยาย
ขยาย shining
shining เนาะ ส่องแสงเป็นกริยา ก็ใช้ adverb ไปขยาย verb ข้อห้าค่ะ smoking is bad ถูกต้อง
แบดครับ
เพราะว่ามันอยู่หลัง verb to be เลยใช่ปะอยู่หลัง is ก็ต้องใช้เป็น adjective
ก็แบดลี่แบลลี่
ถูกต้องค่ะ <laughs> bad เนาะ badly ก็มี แต่ว่ามันฟังดูแปลกๆอะ การสูบบุหรี่มันแย่ ไม่ใช่การสูบบุหรี่มันอย่างแย่นะคะ การสูบบุหรี่มันแย่สำหรับสุขภาพคุณ เนาะหลัง verb to be ก็ต้องเป็น
อ่าลืม
adjective
ลืมไปครับมันมีแค่ well hard fast late กับ bad
ไม่มี bad มี
แบ
well hard fast late ข้อหกค่ะ she behave ทำตัวเนาะ behave แปลว่าทำตัว
well ครับ
ถูกต้อง well เพราะว่ามาขยาย
เอ่อ behave
behave เนี่ยทำตัวเนาะ เธอทำตัวดีเนาะ ขยาย verb ก็ต้องใช้ adverb เป็น well ไปทำตัวดี ข้อที่เจ็ด he always dresses
smartly
smartly นะคะ ก็เป็น adverb เนาะพอมาขยาย verb ก็คือ แต่งตัวนั่นเอง
ตัวแต่งตัวดี
อืมแต่งตัวอย่าง smart เนาะ เขาแต่งตัวอย่างเท่เสมอเลย ข้อแปดค่ะ he shouted
แองกี้ลี่
angrily นะคะ at me อันนี้ก็ต้องใช้เป็น adverb เพราะขยาย
ใหญ่ใช้
verb ขยาย shout นะ ขยายตะโกนเป็นกริยา เขาตะโกนอย่างโกรธใส่ฉัน ทำไมทำอย่างนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ <laughs> ตะโกนอะไรอย่างงี้ ตะโกนอย่างโกรธข้อเก้าค่ะ this chair <laughs> this chair is
Comfortable
อืม comfortable อันนี้อ่านว่า comfortable นะคะ สามพยางค์ ถึงแม้มันจะแลดูอ่านว่า comfortable ก็ตามนะ comfortable แปลว่าสบายนะคะ นุ่มสบายอะไรอย่างนี้มาขยายอะไรคะ
หลายแชร์
ขยาย chair เนาะซึ่งมันเป็นคำนาม ก็ต้องเป็น adjective นะคะ comfortable เก้าอี้นี้นุ่มสบาย ข้อสิบค่ะ he smiled
แซลี่ครับ
sadly นะคะ อย่างเศร้า adverb มาขยาย smile เนาะ ขยาย verb เขายิ้มอย่างเศร้าๆ ยิ้มอ่อนนั่นเองนะคะ โอเค ได้เท่าไหร่เอ่ยสิบข้อ
ถูกหมดเลยครับ
very good
แต่ข้อหนึ่งคุณไม่ได้ถามใช่ไหมครับ
ฮะ
ข้อหนึ่งคุณไม่ได้ถามใช่ไหมครับ
นั่นดีเนาะ แต่ไม่เป็นไรให้ไปแล้วกัน จะได้นับคะแนนกันง่ายๆ
คุณครูครับเออผมไปนั่งข้อน้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อกี้ปวดฉี่อันนี้ปวดขี้
แบบมาสุดท้ายแล้วนะคะ ต้องเขียนว่าคำที่ขีดเส้นใต้มาให้เนี้ย เป็นคำชนิดอะไร adjective หรือ adverb นั่นเองนะ แล้วก็ระบุด้วยว่า adjective หรือ adverb นั้นอะขยายคำว่าอะไรค่ะ เช่นข้อหนึ่งเขาขีดเส้นใต้ fast มาให้เนาะ fast runners win races นักวิ่งที่รวดเร็วชนะการแข่ง นักวิ่งเร็วชนะการแข่งไอ้คำว่าเร็วเนี่ย fast ตรงนี้ขยายเลยคะ
Runner
ขยาย runner runner นักวิ่งเป็นคำนามเนาะ นักวิ่งเป็นคนสัตว์สิ่งของเป็นคำนาม ขยายคำนามแสดงว่า fast ตรงนี้เป็น
Adjective
adjective แล้วก็เขียนเลยข้างหลัง adjective ขยาย runner นั่นเอง adjective ขยายนักวิ่งแบบนี้โอเค
ครับ
อ่ะดูค่ะ แต่ละคำที่ขีดเส้นใต้มา adjective หรือ adverb ค่ะ แล้วก็เขียนด้วยว่าขยายคำว่าอะไรในประโยค
ข้อสองคำแรกแปลว่าอะไร
mathematics แปลว่าคณิตศาสตร์ค่ะ math หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า math นะ คณิต ทำเลยค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าได้กี่คะแนน โอเค เสร็จแล้วปากกาแดงเลยเนาะ ข้อที่สองค่ะ difficult เป็นอะไรคะ
เออ
เป็น ad เลย
adjective เหรอ
โอเค เป็น adjective ขยาย
ขยาย แมท
math เนาะ ขยาย mathematics adjective มาขยายคณิตศาสตร์ว่าคณิตศาสตร์มันยากนะคะ ข้อสอง good เป็น
นี่เป็น adjective
adjective มาขยาย
ขยายเอ่อเอ่อที่พิมพ์อะไร
นักพิมพ์ใช่ไหมโอเค typist นะคะ
ครับ
ว่าเออเธอเป็นนักพิมพ์ที่ดี ข้อสี่ rudely เป็น ad
ที่ adverb
adverb นะขยาย
ขยาย behave ครับ
อ่าขยาย behave ขยายทำตัวเนาะว่าทำตัวอย่างหยาบคายนะคะข้อห้า well เป็น ad
คือเป็น adverb ครับ
adverb อยู่แล้วแหละ well hard fast late ขยาย
ขยาย โดน โดน
done นะคะ ขยายทำเนาะว่าทำได้อย่างดีทำข้อสอบได้อย่างดี ก็คลาเอ้ย funny เป็น
adjective
adjective มาขยาย
ขาวตัวตลก
clown เนาะตลกมาขยายตัวตลกนะคะ ไปค่ะ
adjective
pretty เป็น adjective มาขยาย
โดน
girl เด็กผู้หญิงว่าเด็กผู้หญิงมีลักษณะสวยเนาะ
adverb ครับ
ไปโอเค fast ตัวนี้เป็น adverb เพราะว่า
ขยายดัน
เออขยาย run เนาะขยายวิ่ง
แล้วก็ เก้า adverb ขยายเพลง
เออ beautifully เป็น adverb ขยาย play ว่าเล่นอย่าง
ไพเราะ
ไพเราะนะคะ
แล้วก็
สุดท้าย
adjective ขยาย our father
ถูกต้อง busy เป็น adjective ขยายคุณพ่อ เพราะว่าคุณพ่อเขา
ครับ
ยุ่งนะคะ ขยายคำนาม ดีมากค่ะ จบแล้ว